คุณกินวิตามินเสริมหรืออาหารเสริมอยู่ไหม ปัจจุบันเรากินวิตามินเสริมอาหารเสริมกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่เคยสงสัยไหมคะว่าวิตามินมันเกิดมาได้ยังไง ใครเป็นคนคิด แล้วเราจำเป็นต้องกินจริงๆไหม จริงๆคำว่าวิตามินนะคะเพิ่งเกิดเมื่อ100กว่าปีก่อน เดิมไม่ได้ชื่อว่าวิตามิน แต่ชื่อว่าไวต้าบวกเอมีน ไวต้าคือชีวิตค่ะ เอมีนคือสารจำเป็น มารวมกันกลายเป็นสารจำเป็นต่อชีวิต ต่อมาพบว่าสารเนี้ยมันไม่ได้มีแค่เอมีนนะ ในปี 1920 นะคะ เซอร์แจ็คเซซิลดัมมอนก็เสนอให้ตัดตัว E ออก ก็เลยกลายเป็นคำว่าวิตามินแบบที่เราใช้กันในทุกวันนี้ ต่อวิตามินมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ใครเป็นคนค้นพบ ก็ต้องย้อนกลับไปค่ะ มีบันทึกไว้ว่าชาวอียิปต์โบราณ ให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคตาบอดตอนกลางคืนค่ะ กินตับเพื่อที่จะรักษาโรคนี้ทำไมต้องให้กินตับ เพราะว่าในตับมีวิตามิน A ค่ะ แล้วก็ย้อนไปเมื่อ 1,300 ปีก่อน ชาวจีนได้บันทึกเกี่ยวกับโรคเหน็บชาไว้ แต่ตอนนั้นเขาก็ไม่รู้นะคะว่ามันเกี่ยวกับการขาดวิตามิน และราวคศ 1535 มีรายงานของนักสำรวจชาวฝรั่งเศสค่ะ ที่เขาชื่อว่าชาร์คคาเทีย ซึ่งเป็นนักเดินเรือแล้วก็นักสำรวจชาวฝรั่งเศสค่ะ เป็นคณะสำรวจที่ไปยังอเมริกาเหนือ เขาได้รายงานไว้ว่าเขาและคณะเดินเรือค่ะ ออกเดินเรือเป็นเวลาหลายเดือน โดยลูกเรือได้รับสารอาหารที่จำกัด ส่วนมากก็จะเป็นอาหารแห้งค่ะ ทำให้คนเหล่านี้เกิดอาการอ่อนเพลียเลือดออกตามไรฟัน เป็นอาการของโรคลักกระปิดลักกระเปิด แต่อาการต่างๆเหล่านี้หายไปเมื่อขึ้นฝั่ง และลูกเรือได้รับผักและผลไม้ มันก็เป็นอาการแสดงถึงการขาดสารอาหารขาดวิตามิน ต่อมาในปีคศ 1747 เจมส์ลิน เป็นแพทย์ชาวสกอตแลนด์ เป็นผู้บุกเบิกสุขอนามัยในกองทัพเรือ เขาได้ทำการทดลองโดยแบ่งลูกเรือเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งให้กินอาหารปกติถือว่าเป็นกลุ่มควบคุมค่ะ และอีกกลุ่มหนึ่งก็กินอาหารปกติด้วยค่ะ แล้วก็กินส้มเขียวหวานและมะนาวทุกวัน ผลปรากฏว่าผลไม้รสเปรี้ยวสามารถรักษาโรคลักกระปิดลักกระเปิดได้จริง ถือว่าเป็นการทดลองแรกๆเลยค่ะ ที่มีกลุ่มควบคุมก็คือกลุ่มที่กินอาหารปกตินั่นเอง ซึ่งมีการตีพิมพ์ด้วยนะคะ ในวารสารชื่อว่า
Treatise on the Scurvy.
ในปีคศ 1753 จนกระทั่งปีคศ 1890 ในช่วงที่เชื้อโรคกำลังโด่งดัง คริสเตียน เอริกแมน เป็นแพทย์และนักพยาธิวิทยาชาวดัตช์ได้พยายามเพาะเชื้อโรคที่ทำให้เกิดโรคเหน็บชา โดยเอาเลือดของผู้ป่วยโรคเหน็บชาค่ะไปฉีดใส่ไก่ ปรากฏว่ามีไก่บางส่วนเท่านั้นนะคะที่เกิดขาอ่อนแรง พอเก็บข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เขาก็พบว่าไก่เหล่านี้กินข้าวขาวที่เหลือจากโรงพยาบาลทหาร ส่วนไก่ที่ไม่เป็นโรคนั้นกินข้าวกล้อง เขาก็เลยทดลองให้ข้าวกล้องกับไก่ที่เป็นโรคค่ะ ปรากฏว่าไก่ที่เป็นโรคหาย เขาก็เลยสรุปได้ว่า โรคนี้เกี่ยวกับสารอาหารไม่ได้เกี่ยวกับเชื้อโรค การทดลองนี้นะคะ ก็ทำให้อดอล์ฟ กิลเลียน วอเดอร์แมน แพทย์และนักวิทยาศาสตร์ชาวดัตช์ศึกษาโรคนี้ในนักโทษ คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาทดลองกับสัตว์ ทดลองกับนักโทษด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีการทดลองกับนักโทษแล้วเนาะ เขาพบว่านักโทษที่กินข้าวขาวค่ะ เป็นโรคเหน็บชา 1 ใน 39 คน และในขณะที่นักโทษที่กินข้าวกล้องค่ะ พบว่าเป็นโรคเหน็บชาเนี่ย 1 ใน 1,000 คน ซึ่งแตกต่างกันถึง 250 เท่า จึงเชื่อได้ว่าข้าวกล้องมีสารป้องกันโรคนี้ได้ แต่ตอนนั้นเขาก็ยังไม่รู้นะคะว่ามันมีวิตามินอะไร ข้อสงสัยต่างๆ ที่สงสัยว่าสารอาหารประเภทหนึ่งสามารถรักษาโรคบางอย่างได้ ก็เป็นจุดกำเนิดของการเกิดวิตามินต่างๆ ขึ้นมาในปีทศวรรษที่ 1900 ในปีคศ 1913 อัลเมอร์ แมคคอลัม และมาร์กาเร็ต เดวิส นักเคมีชาวอเมริกัน ได้สกัดวิตามินชนิดแรกสำเร็จค่ะ โดยเขาเรียกว่า factor A ซึ่งพบมากในตับ และสารที่อยู่ในข้าวกล้องเรียกว่า factor B ซึ่งก็คือวิตามิน A และวิตามิน B ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ ต่อมาในปีคศ 1922 แมคคอลัมก็สกัดวิตามิน D ได้สำเร็จ โดยสังเกตว่าหนูที่กินแต่ธัญญาหารจะเกิดโรคที่เหมือนโรคกระดูกอ่อนในเด็ก หรือที่เรียกว่าริกเก็ต และเมื่อเขาทดลองให้หนูเหล่านี้ค่ะ กินน้ำมันตับปลา ก็พบว่าสามารถป้องกันโรคนี้ได้ และอีก 1 ปีต่อมา W. E. Van และ K. Bishop ก็ค้นพบวิตามิน E ค่ะ และต่อมาในปีคศ 1926 จอร์จ ริชาร์ด ไมนอฟ และวิลเลียม แพรรี่ เมอร์ฟี่ แพทย์ชาวอเมริกัน ได้ทดลองรักษาผู้ป่วยโรคโลหิตจางชนิดรุนแรง โดยให้กินตับ ปรากฏว่าได้ผลค่ะ มันก็เลยเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากเลย ที่โรคโลหิตจางสามารถรักษาด้วยการกินอาหาร เพราะเนื่องจากขาดวิตามิน B12 นั่นเองค่ะ ต่อมาในปีคศ 1928 อัลเบิร์ต วอนแซนจอร์จี นักเคมีชาวฮังการีก็ค้นพบวิตามินซี ซึ่งพบมากในรสเปรี้ยว ก็ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่มีการเดินเรือแล้วให้ทดลองกินส้มเขียวหวานกับมะนาวจำได้ไหมคะ แต่ตอนนั้นเขายังไม่รู้ว่าสารนี้เรียกว่าวิตามินซีค่ะ เพิ่งจะมาค้นพบว่าเป็นวิตามินซีโดยอัลเบิร์ต วอนเซนเยอร์จี ซึ่งหากใครขาดวิตามินนี้ก็จะเป็นโรคลักกระปิดลักกระเปิดนั่นเองนะคะ แต่เขาก็ยังสังเคราะห์วิตามินซีไม่ได้นะคะ จนกระทั่งเซอร์วอเตอร์นอร์แมนฮาวเวิร์ดเป็นคนสังเคราะห์วิตามินซีได้สำเร็จในปีคศ 1933 ค้นพบวิตามินซี 1928 สังเคราะห์วิตามินซีได้ 1933 ก็ห่างกันหลายปีอยู่นะ ในปี 1932 ก็เกิดการค้นพบวิตามิน B1 โดยโรเบิร์ต อาร์ วิลเลียม และอีก 1 ปีต่อมา ริชาร์ด คูน นักเคมีชาวเยอรมัน และพีเกอรี่ ก็ค้นพบวิตามิน B2 ในปี 1934 วิตามิน K ถูกค้นพบโดยเฮนริก คาร์ปีเตอร์แดม นักเคมีชาวเดนมาร์ก โดยเขาสังเกตว่าไก่ที่ถูกจำกัดอาหารจะมีเลือดออก โดยตอนแรกเขาก็คิดว่าเป็นโรคลักกระปิดลักกระเปิดหรือเปล่า เขาก็เลยเพิ่มวิตามินซีให้ไก่ แต่มันก็ไม่ได้ผลค่ะ เขาก็เลยทดลองให้ไก่กิน hemp seed ปรากฏว่ามันกันเลือดออกได้ เขาก็เลยรายงานในวารสารการแพทย์เป็นภาษาเยอรมันว่า coagulant vitamin ซึ่งใช้ตัวนำหน้าว่าตัว K ปัจจุบันก็เป็น coagulant ใช้ตัว C เนาะทำให้สารชนิดนี้ค่ะ มีชื่อว่าวิตามิน K ก็คือ coagulant vitamin นั่นเอง หลังจากที่วิตามิน K ถูกค้นพบค่ะ ในปีคศ 1934 เอ็ดเวิร์ด อเดลเบิร์ต ดอร์ซี นักเคมีชาวอเมริกันก็สามารถสังเคราะห์วิตามิน K ได้ค่ะ ในทศวรรษที่ 1950 จอร์จ วอร์ด นักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกัน ได้ค้นพบว่าวิตามิน A เป็นส่วนหนึ่งของจอประสาทตาค่ะ มีส่วนสำคัญในการรับแสงและมองเห็นภาพได้ปกติ ถ้าขาดวิตามิน A ก็จะเป็นโรคตาบอดตอนกลางคืน แต่เราสามารถป้องกันได้ด้วยการกินตับ เพราะว่ามีวิตามิน A สูง ย้อนกลับไปที่ชาวอียิปต์โบราณที่ให้ผู้ป่วยโรคตาบอดตอนกลางคืนกินตับจำได้ไหมคะ เมื่อประมาณก่อน 1,300 ปีก่อนอีกนะคะ แต่ตอนนั้นก็คือไม่รู้ว่ามันมีวิตามิน A เนาะเพิ่งจะมารู้ในปีคศ 1950 ว่าจอประสาทตามีส่วนประกอบของวิตามิน A นับจากนั้นมาโลกเราก็เลยรู้ว่าวิตามินค่ะมีคุณสมบัติในการป้องกันโรค แล้วก็รักษาโรคบางอย่างได้ วิตามินจริงๆแล้วคือมีอยู่ทุกส่วนในร่างกายของเราอยู่แล้วค่ะ มีความจำเป็นในร่างกายของเราอยู่แล้ว แต่เราจำเป็นต้องได้รับจากอาหารที่เราต้องกินเข้าไปนะคะ เพราะว่าวิตามินบางอย่างร่างกายเราไม่สามารถสร้างเองได้เนาะมาดูในยุคปัจจุบัน คือวิตามินอุตสาหกรรมการผลิตวิตามินค่ะ ก็มีเยอะแยะแพร่หลายมากเลยนะคะ เพราะว่ามันก็ยังมีคนที่เป็นโรคจากการขาดวิตามินอยู่ และก็อย่างที่รู้กันมาหลายร้อยมาเป็นร้อยปีนะคะ ว่าวิตามินสามารถป้องกันโรคบางอย่างได้ คนก็เลยหันมากินวิตามินเสริมมากขึ้น แต่ถ้าเราไม่ได้กินวิตามินเสริมนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารปกติได้อย่างครบถ้วนอยู่แล้ว ทั้งผักผลไม้ต่างๆนานา เราไม่ต้องกินเสริมก็ได้ค่ะ นี่ก็เป็นความเป็นไปเป็นมาของวิตามินนะคะ ทุกคนคิดว่ายังไงคะ เราควรที่จะกินวิตามินเสริมไหม
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปกำเนิดวิตามินนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขออภัยมากๆเลยนะคะอาจจะพูดชื่อนักวิทยาศาสตร์บางท่านผิดพลาดไปบ้างออกเสียงไม่ถูกบ้างนะคะต้องขออภัยมากๆเลยนะคะยังไงก็ฝากติดตามคลิปถัดๆไปของมิ้นด้วยนะคะ